สวัสดีครับพบกับ Siampitbull club นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับก็ จะแชร์และบอกต่อนะผมสำหรับอาการน้องหมาเป็นหวัดนะครับ อันนี้ผม ได้สอบถามหมอมานะครับนะแล้วก็ผมจะรักษา อา อาการเบื้องต้นนี้นะครับผมตามสูตรที่หมอแนะนำมานะครับผมก็ผิดถูกนะครับผมหรือว่ามีสูตรอะไรนะครับผมแล้วก็มีวิธีอย่างอื่นนะผมก็ช่วยคอมเมนต์มานะครับผม ก็ยาผมใช้ยาตัวนี้นะครับ นี่ครับผม ยาฆ่าเชื้อนะครับนะ ยาฆ่าเชื้อแล้วก็ ข้างในมันจะเป็นอย่างนี้ เนี่ย ขวดมันจะเป็นแบบนี้เขาซีลไว้แบบนี้นะครับนะ อ่าก็ อ่าใช้น้ำ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นผงนะครับนะมันเป็นผงมันมีวันเดือนปี อ่ามันมีวันเดือนปี บอกอยู่นะครับผมวันหมดอายุนะครับนะ ขวดจะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างในขวดมันก็จะมีสลิงให้ดูดด้วยนะครับ นี่อย่างนี้ นะ ข้างบนนี้เป็นลูกบีบนะ ข้างบนนี้จะเป็นลูกบีบ นะครับ ก็มันจะมีสลิงเล็กที่สุดนะครับผมก็คือ หนึ่งจุดศูนย์ มิลลิลิตร อันนี้ไว้ป้อนตัวยานะครับนะ อ่า การผสมของยานี้นะผมที่หมอแนะนำผมมานะอันนี้ผมมาเล่าเล่าและบอกต่อนะผมสำหรับน้องหมาใครที่มันเป็นหวัดนะผมขี้มูกเขียวอยู่นะครับตอนนี้ก็ใช้ยาตัวนี้ฆ่าเชื้อนะครับนะ ก็ผสมน้ำลงไปในนี้นะครับเพราะว่ายาตัวนี้มันเป็นผงนะ นี่ก็ทั้งหมด สิบสี่มิลลิลิตร ผมใช้สลิงใหญ่อันนี้ สิบมิลลิลิตร นะครับผมผมก็จะผสมเข้าไป ผมใช้น้ำ น้ำสะอาดนะครับผมน้ำเปล่าน้ำดื่มเรานะครับนะ น้ำดื่มนะครับผมอย่าไปใช้น้ำประปานะครับนะ ผมก็จะแกะ นี่ แกะซีนนี้ก่อนนะครับแกะซีนนี้ ตัวนี้ตัวที่เป็นก็แบบ แบบขี้มูกเขียวเลยนะครับผมขี้มูกออกแบบหายใจไม่สะดวกเลยนะครับ อันตรายถ้าปล่อยนานนะผมก็จะลงปอดนะครับผมลงปอด ของผมนี่เป็นได้ประมาณได้สามวันนะครับผมที่หนักๆนะครับผมสามวันแล้วที่หนักๆนะครับผมก่อนหน้านี้ก็จะแบบน้ำมูกใสๆนะครับนะ น้ำมูกใสๆ เออแกะยากเนาะ ก็ซีลมาดีมากเลยครับ อากาศร้อนครับช่วงนี้ ใครที่เลี้ยงแบบ น้องหมานะผมจมูกสั้นๆนะครับผมก็ ระวังด้วยนะครับผมเรื่องฮีทสโตรกนะครับผม ของผมก็เสียไปแล้วนะครับผมหนึ่งนะครับผมอากาศร้อนปรับตัวไม่ทันนะครับนะ โอ้แกะยากมากเลย อ่า นี่ฮะมันเป็นซีล ซีลกระดาษแบบ แข็งๆนะครับนะเขาซีลดีมากเลย นี่ อย่างนี้ อ่าแล้วก็ผสมไปนะครับผมอันนี้สิบมิลลิลิตร นะสิบมิลลิลิตร ผสมไปก่อน มันจะพอดีปากขวดเลยนะอันเนี้ย ฉีดไปนะครับ อันนี้ สิบแล้วนะครับ อีก สิบสี่นะครับสิบสี่ สิบสี่ เมื่อกี้สิบใช่ไหม แล้วก็ไล่ออกไป เหลือแค่สี่นะครับนะ อืม อ่า สี่แล้วนะครับ โอเคเราก็เติมไปอีก อืม อ่าครับเราก็ปิดฝา ใช้นิ้วโป้งก็ได้นะเพราะว่าเราจะใช้อยู่แล้ว แล้วเขย่านะ หรือจะปิดฝาก็ได้นะผมแล้วก็เขย่านะ แต่ผมจะใช้แล้วผมก็เลยเอานิ้วโป้งนะผมปิดปากขวดไว้แล้วเขย่านะ อืม ก็น้ำมันจะขุ่นๆเนาะ ขุ่นๆ ใครมีข้อเสนอนะครับผมเกี่ยวกับตัวยานะครับแล้วก็ มีแบบอื่นมีวิธีอื่นนะครับผมก็ คอมเมนต์นะครับผมใต้คลิปนะครับผมมาคุยกันนะครับผมมาคุยกันนะครับผมเพื่อที่จะให้พี่ๆน้องๆนะครับผมท่านอื่นที่เขาไม่รู้นะครับผมก็จะได้รู้นะครับผมแล้วก็แบ่งปันกันไปนะครับนะ ส่วนตัวยานะครับผม น้องหมาผมหนักสามขีดนะครับผมสามร้อยกรัมนะครับผมก็ผมก็จะให้ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดสอง ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูว่ามันเป็น เป็นหวัดมากน้อยแค่ไหน มันจะมีขี้มูกเขียวๆปน ปนน้ำนมออกมาฮะ เห็นไหมฮะ แบบโอ้โห แบบหนัก วันนี้หนักสุดแล้วครับ หนักสุด ก็ที่ผ่านมาก็จะใช้ อ่า ใช้สลิง ใช้ลูกบีบแดงนะผมดูดออกนะครับนะ ใช้ลูกบีบแดงดูดออก ไม่มีละ เดี๋ยวเราป้อนยาฆ่าเชื้อเข้าไปนะครับนะ ยาตัวนี้หมอ หมอแนะนำกินเช้าเย็นนะครับ กินเช้าเย็นนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาดูดยากันเลย แล้วก็ป้อนกันนะครับนะ บางสิ่งบางอย่างนะผมที่ผมเอามาแชร์แล้วมาลงคลิปนะครับ ผมจะสอบถามคุณหมอมาก่อนนะครับ นะ แล้วก็ผมก็มาแชร์แล้วก็บอกต่อนะครับนะเผื่อเป็นประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับผมบาง บางท่านบางพี่ๆน้องๆไม่สะดวกก็พาน้องหมาไปหาหมอได้นะครับนะ ถ้าไม่สะดวกในการเดินทางนะ เนี่ยครับผม ศูนย์จุดสอง ประมาณนี้ เห็นป่ะ อ่า โอเคประมาณนี้ ก็เดี๋ยวผมจะป้อนนะครับ อันนี้ก็ปิดไว้นะครับ เพราะว่าเราผสมน้ำไปแล้วนะผมเรา เราแช่ตู้ไว้ได้นะครับผมตู้เย็นนะครับนะ อืม นี่ลงก่อน อ่ะ แคปไว้นะครับ แคปไว้ โอเค เรามาป้อนกัน เดี๋ยวดูดอีกครั้งหนึ่ง โอเค ผมจะป้อนยานะครับนะ ก็ไม่ยากนะครับผมค่อยๆแล้วก็ให้น้องดูดเอง อืม อืม หกไปนิดนึง โอเค มานี้ เมื่อกี้นางดูดด้วยนะครับผมดูดเองด้วย ดูดเองด้วย โอเคประมาณนี้นะครับผมก็ เอามาแชร์นะครับผมแล้วก็เล่าสู่กันฟังนะผมบอกต่อนะผมเผื่อเป็นประโยชน์นะครับผมไม่มากก็น้อยนะครับนะใครมีสูตรอื่นนะผมคอมเมนต์มาพูดมาพูดคุยกันนะผมแล้วก็แชร์นะผมจะได้บอกต่อพี่ๆน้องๆนะผมท่านอื่นด้วยนะผมที่เขายังไม่รู้นะครับนะอันนี้ผมก็อ่าผมก็สอบถามหมอมาเบื้องต้นแล้วนะครับผมที่ผมมาเล่าแล้วก็มาบอกต่อนะครับนะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์นะผมฝากติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะผมให้ทำ อี พี ต่อไปด้วยนะครับ อี พี หน้านะครับปากันใหม่นะครับผมผมตัวเล็กไปก่อนนะครับอย่าลืมด้วยนะครับขอบคุณครับ